นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่
Again on those three. I'm going to have recommend that you take control of the in the close vicinity of your unit because I can't break you out. See anything on that
ครับวันนี้มาดู Product ตัวใหม่นะครับเป็น Product ตัวใหม่นะครับ เป็นวิทยุสนามนะครับ Harris RF 310 MHH นะครับ หรือว่า PRC-152 UVA นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ มีประสิทธิภาพรับส่งย่านได้เท่านี้เดี๋ยวบอกกันมาเปิดดูภายในกันครับ กล่องจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ มาเปิดดูกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ ตัววิทยุก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีพร้อมคู่มือนะครับ พร้อมคู่มือนะครับ คู่มือ ส่ง 15 วัตต์นะครับ ตัวนี้ส่ง 15 วัตต์ ภายในมีอะไรบ้างนะครับ มีเสาวิทยุนะครับ มีตัววิทยุนะครับ วิทยุเป็นลักษณะนี้ มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่แถมมาให้นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ ใส่ ลักษณะHarris RF-310M-HH นะครับ ตัวนี้ เป็นลักษณะประมาณนี้ ใส่ปุ๊บ นะครับ ใส่ปุ๊บ นี่จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ Harris 310 MHH ด้านหน้าด้าน ข้างเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้หมุนได้นะครับ ตัวนี้เป็น เรียกว่า พอร์ต6 pin นะครับพอร์ต6 pin มาตรฐานต่อกับหูฟังพวกนี้นะครับ กำลังส่ง 15 วัตต์นะครับ มีอะไรบ้างข้างในมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ตัว นี่นะครับ ตัวแท่นชาร์จนะครับ ตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยเวลาถอดเนี่ย กดออกมาปุ๊บใช่ไหมครับ คุณชาร์จ คุณสามารถใส่ตัวเนี้ยชาร์จเข้าไปนะครับ ชาร์จเข้าไป เนี่ยใส่อย่างนี้ชาร์จเข้าไปใช่ไหมครับ ชาร์จแล้วคุณก็เสียบตัวนี้ชาร์จ ได้เลยนะครับ โอเค เนี่ยคุณชาร์จคุณสามารถชาร์จได้นะครับ ก็ มีตัวใหม่มานะครับตัวนี้เป็นจอแสดงผลนะครับจอแสดงผลสำหรับติดเสื้อนะครับเสื้อเวส เป็นปุ่มที่สามารถควบคุมผ่านหน้า จอของMH370 ตัว Harris MS370 วิทยุสนามทหารนะครับตัวนี้ได้ ใส่ปุ๊บใช่ไหมครับ เราใส่กำลังส่ง15 วัตต์ จอแสดงผลเนี่ยมันเป็นจอที่สามารถกดได้เดี๋ยวจะใส่ให้ท่านดูว่าเป็นยังไงนะครับ การใส่เนี่ยคุณก็ใส่ ใส่ถูกกันนะครับพอกดไปปุ๊บนี่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับพอใส่ปุ๊บ จอจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คุณสามารถควบคุม control จอ display unit นะครับ ตัวนี้ การใส่ตรงไหนนะครับใส่ตรงนี้นะครับใส่ตรงจุดนี้เป็นสายโปรแกรมเป็นแป้นพิมพ์โปรแกรมนะครับสามารถใส่ได้นะครับตัวนี้ สำหรับปี 2021 เท่านั้นนะครับ ปลายเดือนกรกฎาคมไปนะครับ นี่ใส่ปุ๊บ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับใส่ ก็ตัวนี้ การเปิดใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ท่านดูว่ามันใช้งานยังไงแต่คือตอนนี้ผมจะบอกว่าสเปคมันเนี่ย สเปคมันเนี่ยมันจะบอก Harris RF 310 คือรับส่ง F รับสัญญาณได้อย่างเดียวนะครับ FM 78ถึง108 เมกะเฮิรตซ์นะครับคือความถี่ FM นะครับ AM Airband นะครับคุณสามารถรับฟังได้106ถึง136เมกะเฮิรตซ์หรือว่าพวก Airband คือรับสัญญาณได้นะครับ เป็นคนรับสัญญาณตรงนี้ได้นะครับ รับและส่งความถี่นะครับ TX RX นะครับอันนี้คือ RX อย่างเดียวนะครับ TX ก็คือส่งและรับสัญญาณ TX มีทั้ง VHF และ UHF VHF จะส่งได้ตั้งแต่136จนถึง174ถ้าอยู่ในช่วงนี้ความถี่ช่วงนี้ใช้ได้นะครับ UHF ใช้ตั้งแต่220ไปจนถึง259เมกะเฮิรตซ์ รับและส่งสามารถส่งได้นะครับใช้วอแดงได้245ได้นะครับ UHF 300 330ถึง370เมกะเฮิรตซ์ ความถี่นี้สามารถใช้ได้นะครับ400 UHF อีกตัว400ถึง480เมกะเฮิรตซ์สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ พอเรามาดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับอุปกรณ์ เปิดมานะครับ เปิดปุ๊บ นี่นะครับ จอแสดงผล เนี่ยคุณสามารถดูจอแสดงผลได้ สามารถกดความถี่ได้ถ้าผมตั้งเป็น2 2 55.55 0 นี่นะครับ 0 คุณสามารถตั้งได้ตั้งได้2ทางนะครับ กดส่งได้นะครับ กดส่งได้2ทาง ตัวนี้สามารถกดส่งได้ เป็นเมนูได้ สมมุติว่าคุณกดเมนูกดส่งปุ๊บ นี่นะครับ กดส่ง เสาเนี่ย คุณสามารถ มาใส่เสาก่อนดีกว่า เราใส่เสาก่อนดีกว่า เนี่ย คุณสามารถตั้งจุดนี้ก็คือตัวเปลี่ยนความถี่มันมี2ช่องใช่ไหมครับ ตัวนี้มี repeater ด้วยนะครับ ผมบอกเลยตัวนี้มี repeater มีระบบ repeater เดี๋ยวผมจะสาธิตว่ามัน repeater มันอยู่ตรงไหนนะครับ มี repeater สมมุติว่าคุณกดผมกด 145.550 เนี่ย คุณสามารถกดผ่านตรงนี้ได้ คุณสามารถตรงนี้เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ เครื่องมือ นี่ นะครับ อันนี้ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับความถี่ว่าปรับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ปุ่ม จอแสดงผลนะครับ ตัวนี้จอแสดงผล เปลี่ยนความถี่เข้าเมนู คุณสามารถเปลี่ยนเข้าเมนูเข้าฟังก์ชัน ยังไงฮะออกเนี่ย ออกเข้าเมนู เข้าเมนูเป็นยังไงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับนี่ หรือว่าคุณจะใช้ปุ่ม เลื่อนไปเลื่อนมา ถ้าไม่เอาถ้าออกเมนูก็ออกนี้ได้นะครับ กดส่งคุณก็สามารถกดส่งได้นะครับ คุณสามารถกดส่งได้เนี่ยกดส่งกดส่ง145เนี่ย นะครับ ผมสามารถกดส่งได้ มันสามารถเปลี่ยนความถี่คุณสามารถแสดงผล เดี๋ยวตัวนี้ใช้ยังไง เดี๋ยวผมจะใส่ให้ท่านดูว่ามันติดใช้ยังไงกับเทปกาวติดนะครับ มันจะ มีแถมเทปกาวติดมานะครับ ตัวเนี้ยคือวิทยุตัวเนี้ยขายแยกต่างหากอีกทีนะครับ ตัวจอแสดงผลนี้ก็ต้องซื้อแยกนะครับ ถ้ารวมทั้งครบเซตก็สามารถแยกกันได้นะครับ ครบเซตแยกกันได้นะครับ ตัวนี้ มันมาอันนี้แต่อันนี้มาพร้อมครบเซตนะครับ ถ้าคุณอยากเท่อยากนั้น เดี๋ยวจะมาใส่ให้ท่านดูว่าเป็นยังไง มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาวัด กำลังส่งเลยว่าเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีอะไรบ้างนะครับวิทยุ Harris มีแบตเตอรี่ มีตัวแบตเตอรี่วิทยุนี้เป็นไม่ใช่โพลิเมอร์นะครับ เป็นอลูนะครับ ตัวนี้แข็งแกร่งทนทาน ดำน้ำได้นะครับ อึดทนนะครับ เป็นเหล็ก นะครับ มีแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แท่นชาร์จแบตเตอรี่ มีคู่มือ มีจอแสดงผลจอควบคุมนะครับ มีแป้นพิมพ์กดจอควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตว่ามันสามารถวัดได้ยังไงนะครับ วัดกำลังส่งมันเท่าไหร่นะครับผมปิดก่อนปิดก่อนเอาจอแสดงผลออกก่อนนะครับ ใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่ายสบายสะดวก นะครับ ใส่ เราก็มาวัดกันเลยครับว่ากำลังส่งมันเท่าไหร่ ก็ตัวนี้จอแสดงผลแยกต่างหากนะครับ หรือว่ารวมชุดมันจะถูกกว่านะครับ คุณสามารถ อันนั้นรวมชุดได้นะครับ เปิดมาปุ๊บ เปิดมานะครับ เนี่ยผมเปิดมาปุ๊บ ผมจะใช้ 145.55 นะครับ 145.55 ออกเท่าไหร่ กดปุ๊บ 15 วัตต์นะครับ 15 วัตต์ 15 วัตต์นะครับ 15 วัตต์ ผมเปลี่ยน ปุ๊บ ฟังก์ชัน 255 255 ปุ๊บ เท่าไหร่ นะครับ 255 ปุ๊บ 11.5 วัตต์นะครับ 1.5 วัตต์ ผมเปลี่ยนเป็น 155.60 นี่นะครับ 155.60 มาดูกันว่า 155.60 ว่าเท่าไหร่ มาดูปุ๊บ ออกกด 13 วัตต์นะครับ 13 วัตต์ แรงใช้ได้นะครับ แรงใช้ได้ตัวนี้ ถ้าผมใช้เป็น255 ใช่ไหมครับ ใช้เป็น330 330 ออกเท่าไหร่นะครับ กดปุ๊บ นะครับ 330 ออกเท่าไหร่ 1.1 วัตต์นะครับ 1.1 วัตต์ เป็น 361 0 0 0 0 0เท่าไหร่นะครับ อีกรอบหนึ่ง 1.5 วัตต์นะครับ ถ้าเป็น 420 420 เมกะเฮิรตซ์420 นะครับ 420 ออกเท่าไหร่ ออก นี่5วัตต์ 5.5 วัตต์นะครับ 5.5 วัตต์ ก็สาธิตให้ท่านดูว่า260 248.00 นะครับ 248 โอเค ออก 1.5 วัตต์นะครับ ออก 1.5 วัตต์ โอเค ก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันกำลังส่งเท่านี้นะครับ ออก 15 วัตต์ แรงมากนะครับ ถึงว่าตัวแรงที่สุดนะครับ อุปกรณ์สามารถเสริมยังไงได้บ้าง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตว่ามันสามารถต่อยังไงได้อีกนะครับ ว่าต่ออุปกรณ์อะไรได้บ้างให้มันครบเซตเลยนะครับ เป็นยังไง การต่อวิทยุนะครับต่อ FM พวกเนี้ยต่อ AM ฟัง AM มันสามารถฟัง AM ได้ ฟัง AM ได้คือคุณสามารถฟัง AM ได้ตั้งแต่78 ถึง 108 นะครับ 78 ถึง 108 มาดูยังไงนะครับ คุณก็มาปุ๊บ กด enter เมนู 4 เนี่ย คุณสามารถกด 4 enter 4 นะครับ คุณก็สามารถฟัง FM ได้เนี่ย FM 95.5 นี่นะครับ เนี่ยคุณสามารถฟัง AM ได้ หรือว่าคุณจะฟัง Air Band แบบเนี้ยกด Enter แล้ว3เนี่ย 199.4 นะครับคุณสามารถ 121.50 เนี่ยมันต่อมันฟังได้นะครับฟังได้ฟัง Air Band เป็นคนรับฟังนะครับตัวนี้มันสามารถฟังได้นะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานยังไงฟัง FM เอาใหม่ฟัง FM เนี่ยฟัง FM ปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณฟัง FM คุณก็กด นี่ คุณสามารถฟัง FM ได้ถ้าออกก็ออกเนี่ยกด เคลียร์แค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการต่อว่าตัวอุปกรณ์อะไรได้อีกบ้างนะครับโอเค ครับอุปกรณ์ที่สามารถต่อได้นะครับจะมีตัวแสดงผลจอแสดงผลเนี่ยถ้าคุณกดมีไฟนะครับมันจะออกไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวอะแดปเตอร์6 pin นะครับ6 pin ต่อกับสาย FrankTrade PRC L1H นะครับตัวนี้สายต่อเชื่อม ต่อ PTT นะครับ PTT สามารถกดได้นี่เห็นไหมกดส่งนะครับ กดส่ง นี่ กดส่ง กดส่งนะครับกำลังส่งตัวนี้ หูฟังนะครับหูฟังตัดเสียงนะครับหูฟังตัดเสียงสามารถกด ต่อ PT ตัวนี้ได้ กด พอกดปุ๊บคุณมาดูจอแสดงผลนะครับว่าเป็นไงปุ๊บส่ง นะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตว่าวิธีใช้งานมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวหูฟังนะครับว่าเป็นยังไงโอเคมาดูกันครับ การใช้ Repeater นะครับ Repeater ผมจะใช้ความถี่ในการส่งนะครับ145 รับนะครับแล้วส่ง433นะครับการมันจะมีเมนู Repeater อยู่นะครับกด Enter นะครับ มา Repeater RP นะครับแล้วคุณกด Enter มาแล้ว On นะครับ พอกด On กดเมนูปุ๊บ คุณจะไม่สามารถกดส่งได้นะครับไม่สามารถกดส่งเป็นเครื่องสะท้อนสัญญาณไว้เฉยนะครับสมมุติว่าผมจะใช้วิทยุ FrankTrade PRC 229A นะครับกับ เนี่ยครับ กับวิทยุ วผมส่งออก145นะครับผมส่งออก145การใช้ Repeater ของ PRC H 310M นะครับกดปุ๊บ เนี่ยออกนะครับออกคุณดูดีๆกดปุ๊บออก433นะครับ เนี่ยออก433คุณดูวิทยุกดปุ๊บ เนี่ยมันคือระบบ Repeater นะครับ ทดสอบ นะครับ ทดสอบ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน นะครับ การใช้งานกด repeater ส่ง คือระบบ repeater นะครับ repeater คือระบบ repeater ในการส่งสัญญาณคุณกดส่งปุ๊บเนี่ย นะครับ กดส่ง ปุ๊บเห็นไหม ส่งออกมันจะไปอีกที่หนึ่ง repeater คือการสะท้อนสัญญาณนะครับ ก็หลักการสะท้อนสัญญาณมีประมาณนี้นะครับ ก็วิทยุก็ใส่ซองแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใส่ให้ท่านดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันสามารถใช้งานในพื้นที่ยังไงลักษณะการใช้ T นะครับ PT กดนะครับ ไอตัวจอ display แสดงผลเนี่ยมันเป็นปุ่มควบคุมกรณีที่ว่าวิทยุของคุณเนี่ยวิทยุพี Harris RF 32310เนี่ยมันเป็นลักษณะกรณีที่แบบว่า ติด นะครับติดแล้วเราควบคุมไม่ได้เราก็สามารถกด PTT นะครับ PTT กดส่งนะครับหรือว่ากดที่แป้นพิมพ์จอแสดงผล แล้วเอามาดูแบบนี้ครับ นี่ เอามาดู แล้วก็ว่าจะกดความถี่ไหนใช้ความถี่ไหนเนี่ย แบบนี้ครับ เราจะมีอุปกรณ์อีกอย่างที่เป็นแป้นพิมพ์นะครับหรือว่าเป็นแคมป์นะครับเป็นแคมป์ก็ การใช้งานมันไม่ยากนะครับก็แสดงผลอย่างนี้ ตัววิทยุPTT กดนะครับ PTT สามารถสั่งกดได้นะครับกด จากตัววิทยุแล้วมาใส่หูฟังหูฟังตัดเสียงอย่างนี้นะครับ คุณสามารถใส่กับวงจรได้นะครับ ก็การใช้งานก็คุณสามารถกดหรือว่ากดวอกดตรงนี้ได้เลยนะครับ วัดดีวัดดีเป็นไงนะครับก็การใช้งาน มันก็มีประมาณนี้นะครับถ้าสำหรับวิทยุใส่ซองนะครับเป็นแบบนี้ ด้านข้างใส่ไปปุ๊บก็เป็นลักษณะของการใช้งานของว่า KD จอแสดงผลและโปรแกรม วิธีกดปุ๊บ หรือว่าโปรแกรมกดตรงนี้กดส่งหรือว่าเรียกเมนู คุณก็ออกมาคลิกเรียกเมนู ว่าใช้ เมนูไหนตั้งความถี่เท่าไหร่ฟังแบบไหนอะไรยังไงนะครับโดยคุณไม่ต้องมาเปลี่ยนวิทยุนะครับโดยวิทยุจะใส่ซอง สวัสดีครับเราก็มาดูวิทยุตัวใหม่นะครับเป็นวิทยุHarris RF 310 MHH นะครับตัวนี้จะสามารถต่อกับจอแสดงผลคุณสามารถตั้งได้นะครับตั้ง เนี่ยนะครับคุณสามารถตั้งสัญญาณได้นะครับ เขาเรียกว่าตั้งความถี่เนี่ย สามารถตั้งความถี่ผ่านหน้าจอแสดงผล display ตรงนี้ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถ ต่อ ต่อจอแสดงผลและแสดงโชว์นะครับโชว์ในพื้นที่สูง เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้งานว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไง นะครับ ว่ามันสามารถโชว์รับสัญญาณประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
Holding you right now. You're close to Red Thunder.
Zulu Tiger. Roger, no assets under my control. Same priorities for next event.
Tiger, India Zulu. Send all available aircraft to the three that we ID. Track 4621, 3111, and
There and then just bird dog them. I'll maintain radar scan on those three. I'm going to have recommend that you take control of the one in the close vicinity of your unit because I can't break you out given my station.
Give me one of the aircraft to orbit around 4621.
No problem.
India Zulu, 4 5 5. India Zulu. 4 miles, 1, 275. 4.5. Zulu, you mark again for me?
Anything on that last 10 minutes. Suspicious that may be but from you right now, we're on 471 and 280 and 284. 6 miles. 7, taking another look at track 3111. 3111 are those two contacts.
4621, 3111.
4736 mix of the pair in, and 3111 is either the mix or the pair in. This hour. Roger, thank you. I said that's done. And if you're complete, you're clear to switch.
5 2 India Zulu.
5.
Freelance southwest of the direction, just to the west of Mother. Break anything out of there, but let you freelance. Just marked 7 7 5. Down 27, I really don't have anybody else around here.